ชมทะเลบางแสนครับ เขาเรียกว่าบางแสนล่างนะ มันจะไม่เห็นทรายเขาจะทำขึ้นมาใหม่คือวางก้อนหินนะจะทำเป็นทางเดินแต่ถ้าทรายอยู่ทางนู้น ที่เป็นทรายนี่คือเรียกว่าบางแสนล่างนะ โอ้ร้อนๆนะ ร้อนๆแต่ก็คนเยอะมากเลยฮะ ไม่น่าเชื่อ ความร้อนไม่เป็นอุปสรรคนะคนเรา เที่ยวได้ตลอดฮะใช้ร่มมาหนึ่งก็กันแดดก็กินกันได้แบบสนุกสนาน มีความสุขไปเลยครับ พาเดินหาดบางแสนตอนล่างยามแดดร้อนๆมันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ ดูนี่น้ำขึ้นเลยนะ ดูน้ำมันลงเนี่ยน้ำขึ้นแต่น้ำขุ่นไปหน่อยนะฮะ แต่น้ำจะขุ่นไปหน่อย แรงมากนะ ดูจะบอกว่าร้อนไหมมันก็ร้อนนะแต่ก็ลมแรงอยู่ ถ้าแดดร่มลมตกกว่านี้ผมว่าบรรยากาศน่าเดินกว่านี้เยอะนะ มีหลากหลายอารมณ์นะครับบางคนก็นั่งตากแดดบางคนก็นั่งตากลม บางคนก็เดิน โอ้มีมากมายหลายอย่างนะครับผม หาดนะครับนี่คือ บางแสนบีชนะครับ ตลาดตลาดของชาวบ้านนะอยู่แถวบางแสนตอนล่าง ก็จะมีขาย อาหารหลากหลายเลยนะ
หอยนางรมมีกุ้งขายนะคะ
ครับ
ตรงนั้นน่ะตามหาดอ่ะ
โอ้ดู
ไข่หมึกย่างค่ะ
ไข่หมึกย่างครับบอกน่าซื้อน่ากินนะ มีของแห้งก็มีนะ มีข้าวหลามด้วยขนมจากด้วยนะ
เออ
โอ้โห มีทั้งสารพัดของนะ